ฝันน่ะ
วันนี้ไปซื้อที่คือเก่าอยู่บ่ครับ
แม่นค่ะฝันไปซื้อที่คืนสองนั่น
ครับ
แต่ว่าคืนแรกน่ะฝันเห็นคนตาย คืนแรกนั่น คืนสองมานั่นฝันว่าไปซื้อที่ครับ เห็นคนตาย
ค่ะ
เออ
แสดงว่าเลขปู่เพิ่นให้มานี่ยังอยู่ตัวเดิมบ่ครับหรือว่าตีเป็นตัวอื่น
ประมาณนั้น ก็คิดว่าตัวนี้ล่ะค่ะ
ตัวนี้คือเก่า
แม่นค่ะเจ้าของซื้อไว้เด้
ครับ
ไปบ้านเก่านี่ล่ะค่ะแบบเขาเจ้าโซกันไหมเขาเจ้าเว้ากันเว้าเรื่องเลขนี่ล่ะ บัดที่คล้ายๆว่าบัดเฮาใกล้สิตื่นเนาะเพิ่นก็ ฮ้องมาว่าหก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เขาคืองวด46บ่
อืม
เพราะว่างวด46นั่นก็ฝันไปซื้อที่ไว้เด้
ครับ
ฝันน่ะ
วันนี้ไปซื้อที่คือเก่าอยู่บ่ครับ
แม่นค่ะฝันไปซื้อที่คืนสองนั่น
ครับ
แต่ว่าคืนแรกน่ะฝันเห็นคนตาย คืนแรกนั่น คืนสองมานั่นฝันว่าไปซื้อที่ครับ เห็นคนตาย
ค่ะ
เออ
แสดงว่าเลขปู่เพิ่นให้มานี่ยังอยู่ตัวเดิมบ่ครับหรือว่าตีเป็นตัวอื่น
ประมาณนั้น ก็คิดว่าตัวนี้ล่ะค่ะ
ตัวนี้คือเก่า
แม่นค่ะ
ครับ
เจ้าของซื้อไว้เด้
เพราะว่ามาดามนี่ว่าหลังจากที่ฝันได้ตัวเลขแล้วมาดามว่า ให้คันอยากให้ชัวร์ก็คือต้องให้หยิบลอตเตอรี่มาก่อนแล้วค่อยมาฝันอีก
แม่นค่ะ
มันสิได้บ่ได้มันสิรู้จุดนี้จุด
เพราะว่าตอนนั้นพากันมาวันที่8เนาะ
ค่ะ
ฝันคืนวันที่7ฝันออกพรรษาคืนออกพรรษา
อันฝันคืนออกพรรษาฝันว่าจังใดค่ะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่ทันได้ฟัง
อันฝันไปบ้านเก่านี่ล่ะค่ะแบบเขาเจ้าโซกันไหมเขาเจ้าเว้ากันเว้าเรื่องเลขนี่ล่ะ บัดที่คล้ายๆว่าบัดเฮาใกล้สิตื่นเนาะเพิ่นก็ ฮ้องมาว่า65 67นะ
อืม
เออ
ฮ้องเสียงดังบ่คะ
ก็65 67นะเฮาก็ได้ยินเฮาก็ตื่นเลยจังซี้นะ
ค่ะ
ก็เช้า ตื่นเช้านะ6 โมง
หลังออกพรรษาไปเวียนเทียนกลับมา
มีเสียงเขาตะโกนฮ้องบอก65 67แล้วก็ตื่นเลย
แม่นค่ะ งวดก่อนนั่นเสียดายอยู่เด้ อันเฮาไปย้ำแต่10พุ่นเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นนั่นเป็นปริศนาจักหน่อยเด้อ อันตอนที่อัน เพิ่นว่า1110บ่เฮาบัดเอาแต่10เพราะว่าคืนแรกเพิ่นว่า10คืนสองก็มีเว้าอยู่เดะว่า1110แต่ว่ามา77เนาะ เฮาบ่ได้ว่า77กับปัน70
ค่ะ
70มันเป็นเลขสูตรเนาะ
ค่ะ
70กับ00แต่ว่างวดนี้นั่น5มาหลายเลขสูตรนั่น
ห้า
5แม่น5กับ0สองตัวมาหลาย
ห้ากับศูนย์ห้ากับศูนย์
5กับ5กับ 0
เลขสูตรหากับศูนย์เอาเป็นวิ่งเนาะวิ่งหาวิ่งศูนย์
แม่นค่ะสำหรับคนนั่นแต่ว่าเจ้าของฝันนั่น
คนมักวิ่งเนาะ
มี65กับ67
65กับ67
แม่น เจ้าของมักก็สิมี765 5 6 7เนาะ แล้วบัดนี้ผู้ใดมักศูนย์ก็เอาใส่067 065แต่ว่ามาเอางวดก่อนนั่นให้แต่5 5 6 7เอา5ใส่มันก็สิ
567
กลับอยู่หั่น เจ้าของซื้อไว้ตอนกลางคืนมาก็ เอา คอยฝันมาหอบเงินหอบหยังมันบัดฝันเห็นแต่คนตายบัดทีนี้ ขึ้นเอาคือฝันเห็นคนตายคือว่าฝันว่าหอบเงินหอบหยังนะ
จ้า
ขึ้นสองมาอีกมาฝันว่าไปซื้อที่แล้วบัดทีนี้ก็มีคนตายเขาเจ้าฮ้องว่าคนตายอิหยังสินะ
อืม
ก็เลยว่าห่วย บ่แม่นบ่เพราะว่า
ได้เลขมาแล้วฝัน
ตอนที่เจ้าของ
คนตายเลขมันตายตัวแล้วบ่
ตอนที่46นั่นก็ฝันว่าไปซื้อที่เด้ หอบเงินไปซื้อที่ ระวังสองตัวนี่แล้วก็ปั่นตัวเก้า10นั่นเจ้าของตามไว้นั่น แต่ว่าที่มาฝันใหม่มี65กับ67
6567
แม่นค่ะ
แล้วก็อย่าลืม10บอกมาดาม
แม่นค่ะ10ตัวเก่าข่อยนำอยู่ สวัสดีค่ะลูกค้าบ่
เลขตายตัวแล้วบ่
ลูกค้ามาซื้อของ
โอ้ยลูกค้ากาแฟมา
อ่ะเดี๋ยว ไปก่อน
เอาเด้อค่ะเด้อบ่มีเปลี่ยน
ว่าอะไรนะคะ
บ่ฝันอีกเลยแหม โอ้เขียนได้เลยคือเขียนบ่งามคือถูกข้ามเนาะ
อืม ชัดเจนนะครับ
อันฝันนั่นออกพรรษาเด้อค่ะ ก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะ
ว่าจะได้ก็มาดาม
อ่ะ 65
65
เออเพิ่นเว้ามาเพิ่นเว้า65 67เพิ่นนะ อ่ะลองเบิ่งเด้อ
อันนี้เขียนให้นะคะ FC ในความฝัน65
อีหยังก่อฮะ
67
จ้าสองตัวนี่บ่มากอะอย่าเพิ่งมานี่เด้ออีหยังก่อ
เอาสองตัวปูมาบอกแบบนี้
65 67
เนาะ
บอกครับ
นี่ค่ะ
มาดามเรว่าคันสองโตสองคู่นี่บ่มา บ่ต้องมาพ้อกัน
อย่าพ่อหน้ากันนี่ <laughs> อย่า
ให้มาซื้อกาแฟซื้อได้อยู่เด้อครับเด้อ
โอ้ยเพิ่นก็สิอยากให้มาพ้อล่ะแม่เนาะเพิ่นบ่แพงเด้
ว่าจะได้ก็มาดามเอาไม่กันดู
เพิ่นก็สิอยากให้มาพ้อกันล่ะแม่
ถ้าสองตัวนี้
บ่มาอย่ามาพ้อหน้ากัน <laughs> บ่ไปตวนน้ำคือเพิ่นดอก <laughs> เออ
ไปบ่เป็นเลยบาทนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ไปตวนน้ำคือเพิ่นเด้อ
หิวน้ำก็บ่ได้มาซื้อตอนนี้เจ๊ตัง
ฮะ
แสดงว่าความมั่นใจนี่มาดามมั่นใจว่าสองตัวนี้ต้องออก
โอ้ยมั่นใจอยู่เด้เพราะว่าซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้แล้วนั่น ฝันเห็นคนตายไหม
ค่ะ
ฝันเห็นคนตายละการ ฝันว่าไปซื้อที่ไว้
สามตัวมักตัวใดก็ค่ะมาดามเขียนสามตัวลงหั่น
อันสามตัวที่เอาลงไปนั่นมักหา เอาหาใส่
5 5 6 5 5 7 5 6 7 บอก
หากับศูนย์เด้อ แมนค่ะเจ้าหาใส่หรือเอาอันศูนย์ใส่ก็ได้เขียนไว้เนาะคือสิบตัวน้อยได้
เอาตัวน้อยก็ได้ครับเพิ่นแนมเห็นอยู่หรอกครับ
เนาะ
ให้มาดามโวดังๆเพิ่น
เอาเลขห้าใส่
แต่ว่ามักคักๆนั่น
ก็จะ
มันละหลัก
เอาหา
ครับ
ร้อย
แต่ว่าอย่าลืมตามตัวเก่าเด้อ
ครับ
ตัวเดิมนั่น
ห้า
ศูนย์นั่น
ขอรอลุ้นตัวที่
010
แม่น
สามนะครับ
อันนี้ตัวเดิมตามอยู่เจ้าของตาม
วงกลมไว้โลด
เพราะว่าหมดน้ำลายนะ
เอานั่นละสามตัวเขียนลงหาละมาดามเรียงลงไปหันเลย
แม่นค่ะ อัน นี้มัก อันนี้เอาตัวที่เจ้าของมักคักๆเนาะเจ้าของมักคักๆนี่คือตัวนี้
ค่ะ เออ
ห้าหก
นี่
เอาตัวมาดามเล่มาก
แมน
มาคักคักๆตัวใดค่ะ
แมนค่ะ นี่ สามตัวนี่มักตัวนี้
567
แมนเพราะว่าถ้าตัดมันก็สิถือสองตัวนี่นี่ที่เจ้าของซื้อไว้
ครับอยู่ใน ครับ
เจ้าของบ่ได้ซื้อกลับหัวไปเลยเด้แต่ว่าผู้ใดกลับหัวไว้ก็ได้95หรือ97จังสี่ก็ได้
ครับ
แต่ว่าที่เจ้าของซื้อไว้แล้วฝันนั่นมีแค่สามตัวนี่ที่ซื้อไว้
มี 65 67แล้วก็10
นะ แม่นค่ะนี่นี่นี่ที่ซื้อไว้นี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า10นี่เป็นตัวเก่า ตาม
ตาม
เจ้าของตามซื้อลอตเตอรี่ไว้นั่น
ปูมาบอกเรื่องบ่ได้บ่ครับ10
แม่นค่ะ ตามไว้ก็แต่ว่าตามบ่หลายดอกแต่ว่าที่มักหลายน่ะมีสองตัวนี่
แต่ปูคนสัญญาว่า
เพราะว่าออกพรรษาแหมขึ้นวันที่7แหม
ค่ะ
บ่ได้คิดว่าจะฝันเด้โอ้ย อันเพิ่นให้มาแบบบ่ตรงคักกันนะงวดเมื่อกี้นี่ก็เลยโอ้เพิ่นคือสิบ่มาให้ดอก บัดทีนี้วันที่7มาเนาะจังได๋มา ฝันเนาะ ฝันไปบ้านเก่าๆ
เพิ่นก็บอกคือเก่าบ่ครับ
แม่นค่ะบอกคือเก่า
ฝันไปบ้านเก่า
นอกจากว่า เลขจะเคลื่อนบ่ก็ไปวิเคราะห์เอาเนาะแต่ว่าข่อยว่าบ่เคลื่อนเนาะเพราะว่าฝันว่าไปซื้อที่มาสูตรเดียวกันกับ46เลย
ครับ
ตอน46นั่นก็ฝันว่าไป ซื้อที่ไว้จังซี่นะแต่ว่าอันนั้นก็สิข้างนั้นฝันว่าหอบมีหอบเงินพร้อม
มันได้หอบเอาน้ำ
แม่นได้หอบ
ตัวเลขพ่อแล้วเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยว
นี่คือความฝันเนาะ
ว่าง
บ่หลายโตนะ
ความฝันมาดามเลย
จะเอาตัวเลขว่างไว้ก็ได้
งวด ที่ 16
ตัวเลขว่างไว้แล้ว
ค่ะ
ตุลา68เด้อค่ะ
อ่ะ โอ้ย มักหลาย
อืม
มักแห้งบ่ครับ
มักหลายมาติ
มักหลายตัวใดมักหลายหลาย
แม่นค่ะ มักหลายเอา67นี่แล้ว ทั้งสองตัวนี่ล่ะ67กับ65แต่ว่าสามตัวนี่มัก567
อืม
อืมมักหลาย
จับใส่กันเลย
แม่นค่ะจับใส่กันเจ้าของลองจับลงมา คิดว่า 65 67เนาะจับใส่กันเบิ่ง
มันกับ มันเป็นเลขสามตัวเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็มีแค่เลขหกเลขห้าแล้วก็เลขเจ็ด
ค่ะ
คันตามที่เพิ่นมาบอกเนาะ
แม่นค่ะ
แต่มาดามที่ได้ยินชัดๆเจนน่ะเพิ่นมาบอกตัวใดก็ครับ
ก็ 65กับ67
65กับ67
แม่นค่ะ
ครับ
65 67 สองตัว
ห้าหกเจ็ด มักหลาย
ค่ะ ซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้แล้วก็ฝันเห็นคนตายล่ะก็ขึ้นที่สองเอ้าคือให้ฝันเห็นคนตายบอกให้ว่าให้ฝันเห็นหอบเงินว่าล่ะ
อืม
ค่ะ
ขึ้นที่สองมาฝันว่าไปซื้อที่ไว้แล้ว
อืม
มาคล้องเก่าคือจัง46
ความฝันแบบเก่านะครับเนาะ
แม่นค่ะ มีซื้อที่นะ
สาธุเด้อปูเด้อ
เนาะ
ว่าผิดแล้ว
ผู้ใดมาก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะบ่เชื่อก็ได้เนาะ
ครับ
เชื่อบ่เชื่อกัน
ความฝันเนาะ
สองตัวนี้อิหยังก็สองตัวนี้บ่มาอย่าเพิ่งมาเห็นกัน
เป็นแนวทางมาเป็นแนวทาง
อย่ามาพอนะมาดามเด้อถ้าสองโตบ่มา
โอ้พ่อหน้ากัน